สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Daimon จังอีกแล้วนะ ก็วันนี้ Daimon จังก็จะมาเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเกมต่อสู้นะคะ ช่วงนี้ก็ฮาโลวีนเขาก็เลยมีแบบพวกตุ๊กตาแบบให้โผล่หัวเล่น Daimon จังไม่ได้เวลน้อยแบบนี้นะ ที่จริงคือแบบ <laughs> ยังไงดีอะ อันนี้เป็นเวล6อันนี้เป็นตัวเก่าไม่ใช่แหละ อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ แล้วก็เราก็ไปแอบอุ๊ย เราก็ไป ยังไงดีอ่ะ อาจจะเป็นไม่ถูกอ่ะเอาไปซื้อตัวใหม่แล้วก็มาเล่นไอตัวเนี้ยนะ ก็ถึงเลเวล6อยู่นะคะ โอ้ย30ใจเหรอ มองเห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นนะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ น่าจะเห็นมั้ง ไอตัวละครผู้ชายก็ชื่อว่าเฮโจนะคะอุ้ยดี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 ได้นั้นใช่ไหม ยาฮู ได้เป็น เฮ เย้ ได้เลือดว่ะ ไม่ได้ดีเป็นปกติได้ MP เยอะโคตรโคตร ส่วนของในนี้นะคะ ก็เป็นของที่แบบว่า ตัวละครที่เราไปเล่นแบบเวลเยอะๆมาแล้วนะคะ ส่งมานะคะ จากไอ้คลังเก็บของเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ นี่มันสัตว์เลี้ยง คลังเก็บของตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถติดต่อกันได้ ทั้งหลายๆคนนะคะ แบบถ้าเราเล่นตัวละครเดียวกันก็ ไม่ใช่สิ เราเป็นคนเดียวที่เล่นกันนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ สมมติอันนี้ส่งไปนู่น ก็สามารถยังไงดี เมื่อกี้ใครเห็นลูกศรเอียงบ้าง อุ้ย จริงด้วยอ่ะ มันเอียง เอ้า อ๋อ อะ อ๋อ ไม่ใช่ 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 มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็ มันส่งมาได้ใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็แบบเป็นของเวลเยอะไง แล้วมันไม่ใช่เผ่าของคนที่เราเล่นแบบเวลเยอะๆเราก็เลยส่งมานะครับ ถ้าเป็นคนละเผ่ากันก็เล่นไม่ได้ แต่เราจะไปเก็บเวลกัน หรือว่าทำ quest ดี ทำ quest กัน ไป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  ทำ quest ทำ quest ได้ข่าวว่าผู้ต้นกล้าและหมาป่า ปรากฏที่บิลอะไรสักอย่างหนึ่งสถานที่ที่เป็น ที่ค้าขายที่สำคัญมาก กรุณาไปกำจัดพวกนั้นด้วยเถอะ ไป 6 บาท <laughs> อ้าว มิเตอร์ยังไม่สำเร็จอยู่ ไม่สามารถทำได้ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เพิ่มเพื่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ เวลไม่ได้มากอะไรนะคะ เดี๋ยวจะเล่นอีกตัวให้นะคะ ไม่รู้จะเล่น part นี้ดีไหมหรือว่า part หน้า นี่ก็คือเพื่อนร่วมปาร์ตี้มีได้แค่คนเดียวนะคะ จ้า ไว้เขาสู้ไปย่า ย่า ย่า ไอ้ที่ขึ้นข้างบนก็คือแบบว่า เป็นกิลนะคะ ที่เขียนว่าปีกเสรีภาพสีเขียวๆอะ ตรงเนี้ยนั่นแหละ เป็นกิลของแต่ละคนนะคะถ้าใครไม่มีกิลมันก็จะไม่ขึ้นมันก็ขึ้นแหละแต่มันไม่รู้ขึ้นคำว่าอะไรนะ เอ้าเราเดินผ่านไปได้ไงเนี่ยดูกล้องเพลินเลย แบบจัดกล้องอยู่ไง อาจจะมองไม่เห็นนะบอสโคตรน่ารัก ชอบมากอ้าวอีเวนต์ที่เขาตายทำไม อีเวนต์อีเนี่ยอีเนี่ย <laughs> เอาไหนดี นี่กัน นี่มันของเผ่าหนูนี่นะ ตกลง เย่ ต่อสู้ต่อเลย ต้องเพิ่มเพื่อนได้ไหมเนี่ย ลองดูลองดู โหที่นี่สวยจังเลย เฮโจเธอชอบธรรมชาติหรือเปล่า เฮโจคือใครเฮโจคือเพื่อนจินตนาการของ Daimon จังนะคะ เจือเจือย่อ ก็สู้ได้นี่นะเจ้าในจินตนาการของ Daimon จังคือแบบเขาเป็นคนที่ โคตรจะเก่งเลยแต่อันนี้เวลเขายังน้อยนะคะถ้าเขา ไปมากกว่านี้เขาจะต้องได้ก้าวไกลนะคะเดี๋ยวเราจะต้องสะสมเพชรเพื่อปรับปรุงหน้าตาของเขาด้วยนะคะ คิดว่า โอ้โหร้องอย่างกับผู้หญิง คิดว่าเขายังไม่หล่อพอคือแบบดูหน้าเขาแบบเหมือนตาเหล่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่แน่นี่แน่ จะเต็มแล้วเนี่ย จะเต็มแล้วนี่แน่โอ้โหมึนมึนโอ้ นี่แน่ เรียบร้อย monster น่ารักฟรุ้งฟริ้งเอาเลือดดิเอาเลือด อย่างอื่นมันใช้ไม่ได้นี่ เฮ้ย เย้ ได้เข้า skill ต่อไป เอาเพื่อนมาด้วยดีกว่าด่านนี้ไม่ค่อยไว้ใจนะคะ เดี๋ยวไอ้เผ่านี้เผ่านี้มันชอบแบบใช้โล่ได้ไงแล้วคือแบบเวลาสุ่มของมานี้ของมันโคตรจะเยอะเลยนะคะที่เราสุ่มมาแต่ว่าเลเวลยากๆทั้งนั้น อุ้ยเท่บ้า ชอบ skill นี้ นี่แน่ อะไรจ้าโกรธเหรอนีน่าเฮ้ยดีน่าต่างหากอู้ชื่อแฮปปี้ดีน่าไม่ใช่ละแฮปปี้ดีแท็กแล้วนั่นอ่ะ มู ต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่ต้นเชอรี่ต้นเชอรี่ <laughs> คือแบบถ้าเกิดมีบอสนะคะแล้วไปตีที่บอสเลยเพราะว่าตีที่บอสเนี่ยตัวอื่นๆก็จะตายไปด้วยนะคะ นั่นนั่นนะ กลับเมืองกันดีกว่า อ้าวทำ quest ตอนไหนเนี่ย ในขนาดต้องการผู้คนชนะเท่านั้นคว้าชัยชนะมาให้ได้สิ เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรจะกิน อะไรเหรอ ไม่อัพแล้ว ได้แต่ไอของพวกนี้แหละของซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปอัพเวลแล้วกัน อุ้ยดูดิมันน่ารักจัดเลี้ยง แล้วก็มีนะอีกตัวหนึ่งแต่ว่า อินดี้ นี่เมื่อกี้คือแบบว่ามี3รอบใช่ไหมเราเอาตัวเวลเยอะเวลเยอะเรามีตังค์เยอะนะ เราเอาไปซื้อ <laughs> คือแบบซื้อ3รอบนี้คือคุ้มมากเลย คือแบบ กว่าจะได้มานี่คือ MP เต็มบ้านเต็มเมือง <laughs> โอ้ ไปสู้มา สู้ใครดีเนาะจะชนะครบ3รอบแล้วเนี่ยคนเนี้ย เขาอาจจะเวลน้อยกว่าเรา <laughs> นั่นไงเวล5แต่ห้ามดูถูกนะคะ นี่เราใช้ไม้มายากลเล่น <laughs> มายากลมาต่อสู้นะคะ มายากลนี่คือมีพิษพอสมควร เอ้าทำไมเราเลื่อนรถมากกว่าเขาล่ะ เอ้ย เมื่อกี้เราใช้อะไรไป นี่แน่ นี่แน่ ไม้มายากลกายสิทธิ์ นี่แน่ งงนะคะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน คือ <laughs> หน้าเหมือนกันเด้เลย แต่ดาบไม่เหมือนกัน ชื่อเรามีแฟชั่นรู้ไหม ได้ที่เท่าไหร่แล้ว ที่6นะคะ ของรอบกาก เมนนี่ ว้าว เวล6นี่แน่ เอาไปไหน สวยแล้วจะอือจะอือจะเอาหนีหนีเอาทำไรเรา จุ๊บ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 เอ้ามึนหัวอยู่แล้วก็ตีสิ เอา คิดจะหนี หนี เอ้า ไม่โดน เอ้า นี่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 โอ้โห เฉียดเฉียดไป นี่ แน่